I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้ากวางพาทุกคนมาเก็บ Lingon ค่ะ Lingon นะคะ เป็นผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งที่ว่าราคาดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ คนไทยส่วนมากเขาจะเก็บ Lingon เนี่ยแหละค่ะไปขายนะคะ แต่วันนี้ป้ากวางจะมาเก็บไปทำอาหารค่ะ ต้นเตี้ยๆค่ะ เตี้ยเตี้ย ต้นเตี้ยๆเล็กๆค่ะเพื่อนๆ แล้วเวลาที่เขาสุกเนี่ยลูกเขาจะเป็นแดงๆนะคะ รสชาติเขาจะออกเปรี้ยวๆฝาดๆนิดๆนะคะ กำลังสุกกำลังงอมเลยค่ะ นี่ มันหล่นนะคะเนี่ย มันงอมเต็มที่แล้วมันก็หล่น ถ้ามาช้ากว่านี้ก็คงจะไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่ามันงอม เนี่ยค่ะ หล่นเต็มพื้นเลย เป็นพั่วเป็นพั่วนี่ รูดเอารูดเอาเลยค่ะ นี่
Fast de börjar på att bli för mogna, tyvärr.
โอ้ เนี่ยมันกำลังสุกเยอะเลยค่ะ มันกำลังงอมค่ะเพื่อนๆ ถ้ามาเก็บช้ากว่านี้มันก็จะแห้งแล้วค่ะ ลูกมันก็จะกินไม่ได้แล้วค่ะ ลูกมันแห้งมันเหี่ยวนะคะ เนี่ยขนาดเนี่ยกำลังงอมเลยค่ะ เนี่ยเป็นพั่วๆเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเอามือจับเอาค่ะ ลูกใหญ่มาก
I never stop to see you cry. I never listen to your tears and praise. Oh no, I never stop to see you try. I never listen to the words you say. Oh no, I never look your eyes of sorrow.
I never listen to your cries of pain. You gave your love and
นี่ก็เป็น Lingon ที่เลือกออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาลูกเน่าๆออกแล้วค่ะ เรียบร้อยสะอาดนะคะ ตอนนี้เรากำลังชั่งนะคะ ใช่ Lingon ประมาณ 1 กิโลกรัม ลุงจะเป็นคนลงมือทำเองเลยค่ะ ฝีมือจากหนุ่มสวีเดนโดยเฉพาะ Ett kilo แล้วก็นำมาล้างทำความสะอาด เอาฝุ่นละอองออกนะคะ ต่อไปก็ผสมน้ำตาลลงไปใน Lingon เลยค่ะ แล้วก็ทำการคน คนจนกว่าเขาจะเละนะคะเพื่อนๆโอ้ย Hur lång lök vi ska göra?
Så ska man här.
แล้วก็ทำการทุบนะคะเพื่อนๆ ทุบให้เขาเละอะค่ะ ตอนแรกก็คนให้เขาเข้ากันก่อน แล้วก็ทำการทุบ ค่อยๆเละ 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 ใช้กำลังแขนเยอะเลยนะคะคุณลุง ค่อยๆใส่น้ำตาล ค่อยๆใส่น้ำตาลลงไปนะคะ เละแล้ว De kommer smälta upp.
Mm.
ก็
Det funkar.
รสชาติเขาจะออกหวานค่ะเพื่อนๆ หวานแล้วก็หอม ความฝาดนี่คือจะเหลือน้อยมากค่ะ แทบจะไม่มีความฝาดเหลืออยู่เลยนะคะ ซึ่งคนสวีเดนเขาจะเอามากินกับมันฝรั่งหรือว่าจะกินกับจานอาหารนะคะ ที่แบบว่าตักใส่ช้อนแล้วก็เอาไปรวมไว้ในจานอาหาร แล้วก็กินผสมผสานกันอย่างนั้นนะคะ ซึ่งเขาจะกินแบบนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นขั้นตอนนะคะ ต่อไปก็จะใส่ขวดโหลทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เก็บไว้กินนานๆ ลูกเขาก็จะมีแตกบ้างไม่แตกบ้างนะคะเพื่อนๆ หน้าตาน่ารับประทาน
I never stop to see you cry. I never listen to your tears and praise. Oh no, I never stop to see you try. I never listen to the words you say. Oh no, I never look your eyes of sorrow. I never listen to your cries of pain. You get your love and I don't care.